สบายดีทุกคน มื้อนี้สิพาเข้าสวน เข้าสวนหลกถั่วดินเนาะ นี่เราก็ยังกำลังสิย่างเข้าไป อยู่ในสวนยางพี่น้อง บ้านข้อยนี่ก็สิปลูกต้นยางพารานี่หลายหลายเด้ เริ่มปลูกใหม่ก็หลาย อันนี้คือปลูกเขาเจ้าปลูกได้หลายปีแล้ว กรีดก็ได้หลายปีแล้วนี่ มันใหญ่ ป๊าด พามาเลาะสวน พามาเลาะสวนจ้า หนองจั่งซี้นี่พี่น้องยามคืนนี่เวลาฝนตกนี่ อันเขาเจ้ามาไต่กบได้หลายคือหยังเดะนี่ นี่นี่เห็นบ่ หนองจั่งซี้นี่ ตามทางจั่งซี้นะ ตามทางเราย่างไปไร่ไปสวน ยามคืนเขาเจ้าหาไต่กบนะ เห็นบ่ กบลงไปในหนอง ยามคืนเขาเจ้าไต่กบนี่ก็โอ้หมานเด้อ นี่ ก็แล้วแต่ต้นเนาะจ้ะ บางต้นมันก็บ่ค่อยมี บ่ค่อยมีน้ำ อ๋อ นี่ฝนตกเมื่อคืน บางต้นก็ต้นใหญ่ซื่อซื่อเดะค่ะ ต้นใหญ่แต่ว่าน้ำก็บ่หลาย บางต้นก็ต้นน้อยก็น้ำหลาย นี่คือจั่งแถวนี้นี่ ต้นมันใหญ่มันสมบูรณ์ กรีดพร้อมกันแต่ว่ามันก็สิเต็มก่อนเห็นบ่เขาเจ้าเอาออกไว้ ก็สิเต็ม บาง บางต้นนี่ได้สองถ้วยพู้นเดะ สองถ้วยสองก้อนพู้นเดะ เห็นบ่ต้นนั้น ต้นนั้นมีสองถ้วย ยางสวนนี้บ่แม่น อั่น เพิ่นปลูกได้ เอ่อ สิบ สิบกว่าปีละ สิบสามสิบสี่ปีแล้วล่ะ เพิ่นกรีดได้หลายปีแล้วเด้ ป๊าด สวนข้อยเราก็ปลูกคือ คือรกแท้ล่ะ คือมีแต่หญ้าแท้ล่ะ สวนข้อยเบิ่ง สิพาแวะเบิ่ง อุ้ย พี่น้อง เห็นบ่ หมู่เจ้าเห็นบ่ เจ้าบ่เห็นดอก พู้นเลื่อยไปแล้วพู้น พู้นไปแล้ว ไปทางหน้าข้อยพู้น งู พ้องูพู้นไปแล้วพู้นพู้น บ่เห็นดอก หญ้ายามฝนมันขึ้นเร็วเนาะพี่น้องขึ้นไวคราวเดียวมันขึ้น ข้อยไถไปจักเดือนเอง แต่ว่าก็บ่อันนั้นดอกมันเป็นหญ้าอันนี้ซื่อๆบ่แม่นหญ้า มันเป็นหญ้า หญ้า อิหยังเกาะเขาเอิ้นหญ้าดอกขาวขาวน่ะแหม ถ้าเราไถแล้วมันก็คือมันก็ มันก็ตาย อันนี้สวนข้อยเองจ้า มันยังน้อยกว่าหมู่เดะเพราะว่าลง ลงทีหลังเขาเจ้า เบิ่งข้างข้าง ข้างข้างเพิ่นได้กรีดแล้ว ของข้อยหากะ ลงได้ สามปีสี่ปีนี่ล่ะ มันก็สิเนาะ มันก็สิยื่นออกนอก เพราะว่า ต้นนี้มันใหญ่เดะ ต้นน้อยเกิดทีหลังก็ต้อง เอียงออกข้างนอกพู้นแหล้ว ตอนข้อยลงอยู่ประมาณสี่ สี่ร้อยห้าสิบต้น แต่ว่ามันก็ตายนำแหละ ตายแล้วก็แซมนำแหละพี่น้อง แซม แซมมันก็ใหญ่บ่ทันกันเดะ คันนอกจากว่าเราสิปลูกแล้วมันรอดนำกันเบิด คือมันสิเห็นผล เพราะว่าเวลาเรากรีดน่ะมันก็สิมีน้ำ แต่คันเราเอามาแซมแล้วบัดทีนี้หมู่มันใหญ่เบิดแล้วเราแซมทีหลังน่ะ มันก็สิเป็นต้น บ่ บ่ค่อยสมบูรณ์น่ะ มีน้ำก็สิบ่ค่อยหลาย บางต้นก็น้ำบ่มีเลยก็มี จักมันเป็นแนวใดดอก นี่ อันนี้ก็ ไม้ยูงเดะนี่ <laughs> จักซั่วใดดอกสิได้ <laughs> สิได้แก่นมันพี่น้องเอ้ย ไม้ยูง ไม้ยูง ปะ เราพากัน ไปต่อเลย สิไปอั่น ลกหมากถั่วดินซอย ซอยหมู่ซอยเขาเจ้า สิพาไปเบิ่งบรรยากาศ สวนถั่วดิน เด้ของเลาต้นอันนี้ยางน้อยเลาก็ ปลูกอยู่กลางคือกันพี่น้อง เพราะว่าฝั่งนั้นก็สิเป็นสวนยางใหญ่แล้วฝั่งนี้ก็ ยางใหญ่มันสิอ้อม อ้อมเลาทุกด้านเลยเบิ่ง ด้านนี้ก็ยางใหญ่ ฝั่งพู้นก็ยางใหญ่ หมู่เจ้าเห็นบ่ยางน้อย ยางน้อยมันสิอยู่กลางกลาง ประมาณร้อยกว่าต้นนี่แหละเลาปลูก เพราะว่ามันว่างอยู่กลางกลาง แต่ว่ามันก็ใหญ่อยู่เดะ ใหญ่อยู่เดะ ใหญ่อยู่เดะ ป๊าด ข้อยมาสะออนหญ้าสวนข้อยแต่ละพี่น้อง เขียวว่าซั้น บ่ได้เอางัวเข้ามาผูก เพราะว่าต้นยางเรามันยังบ่ใหญ่ ช่วงนี้มันก็เป็นช่วงหน้าฝนที่แบบว่าฝนตกมาแล้วดินมันก็สิบวมน้ำ แล้วเราเอางัวเข้ามาผูก มันก็สิเป็นอั่นการว่ามาเหยียบอั่น อั่นราก รากของต้นยางหรือว่า มาเหยียบเหง้ามันจั่งซี้แหม มันก็สิ นี่มันก็สิเป็นจั่งซี้เด้อ คันแม่นเราเอางัวเข้ามาผูก มาผูก นี่ ถ้าเฮามา ถ้าเฮาอั่นมาเหยียบ เอางัวมาเหยียบมาหยังซี้ รากมันก็สิเป็นจั่งซี้แหละ เหยียบรากมันแล้วก็น้ำยางก็สิแตกมาหยังซี้นะ นะ นำรากนำหยัง ก็เลยมีแต่ตัดแล้วก็ไถกลบไปเลย จักหน่อย รอให้มันแดดจักหน่อยแล้วค่อยสิอั่นจ้างคนเขามาไถกลบให้มันตาย มันตายบ่ยากดอกพี่น้องหญ้าอันนี้มันเป็นหญ้าดอกขาวแหม ง่ายๆตายง่าย กว้างอยู่เดะสวนยางพาราบ้านข้อยเบิ่ง พู้น เดี๋ยวมันก็สิให้เบิ่งข้างหลังเด้อที่ข้อยย่างเข้ามา ต้นยางหลายคักเดะนี่ มีแต่ต้นยางเลยเดะ โอ๊ยยุงก็หลายพี่น้อง ยุงหลายคืออยู่อั่น คืออยู่อั่น ป่าหน่อไม้ไร่นี่เดะ ป่ายางนี่ยุงหลายคักเดะ คันแม่นว่ามันยังต้นน้อยน่ะเราสามารถเฮ็ดเถียงเฮ็ดหยังอยู่ได้ คันแม่นมันใหญ่แล้วนะ อยู่บ่ได้เด้อพี่น้องยุงหลาย ยุงหลายคัก อยู่เรือนข้อยคือกันเรือนข้อยมันก็อยู่ใกล้ป่ายาง ยามมื้อแลงมานี่ต้องปิดประตูเบิดเลยเดะ คันบ่ซั้นนี่โอ้ย มีแต่โตบักใหญ่บักเป้งเลยแหล้วเข้าไป เนี่ยก็สิเป็นอุปกรณ์ของเขาเจ้าเวลาเขาเจ้าสิเก็บขี้ยางเนาะพี่น้อง เก็บขี้ยาง มีคนเข้ามาอยู่บ่ล่ะ คือบ่ได้ยินเสียงหยังเลย คือเงียบกริบแท้ล่ะ ย่างมาผู้เดียวพี่น้อง คือบ่มีรถมีหยังเข้ามาจักคัน มีรถไถอยู่ มีรถไถนาเข้ามาอยู่คันหนึ่งพี่น้อง แต่ว่ามันเป็นของไผล่ะ แม่นของเจ้าของสวนถั่วดินอยู่บ่ อิหยังกระสอบหยังนี่ ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้ว ฮอดแล้ว มีคนมาอยู่ เออเพิ่นมาแล้วเนาะ มาแล้ว นี่ ปลูกพร้อมกัน โอ๊ยบ่ได้พร้อมเดะล่ะปลูกทีหลังข้อยจัก จักปีเนาะ แต่ว่าเพิ่นรกบักถั่วดินแล้วเพิ่นก็สิตัดหญ้าออก ก็ใหญ่อยู่เดะ เนี่ยเพิ่นถังน้ำบาดาลไว้นำเด้อพี่น้องถังน้ำบาดาลไว้ในสวน มันสิได้กินอยู่บ่เนี่ย ปลูกแล้วก็คือตัดถิ้ม มันนี่แหม มันแหล่ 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 มันสิ ออกหัวอยู่บ่ล่ะพี่น้องเบิ่ง ปลูกแล้วคือตัดถิ้มจั่งซี้ ผู้เจ้าเพิ่น หลายอยู่เดะ ยามนี้อยู่ไสก็บ่อึดแหละพี่น้องบักหุ่ง ยามนี้อยู่ไสก็หลาย ไผก็ อยู่เรือนไผก็เป็น สวนเลานี่ก็ครบวงจรดีเดะล่ะ มีหมดทุกอย่าง มีฮอดข่า เนี่ยต้นข่าหลายต้นอยู่เดะ เลาปลูกต้นข่าไว้หลายต้นอยู่ เลาเนี่ยต้นข่าเลาก็หลายอยู่เดะ มาเบิ่งแหน่พี่น้องต้นบักหุ่งแหม หลายคักเนาะ ต้นใดก็แน่นเอียดเลย เบิ่ง โอ้ย ต้นใดก็แน่น มาเบิ่งต้นนี้แฮ่งแต่แน่นคัก เอ้า เลามีผักอันนี้นำพี่น้อง มีผักแพรวนำนี่ โอ้ ลักมาปลูกผักแพรวไว้นี่ เบิ่งต้นนี้ ป๊าด ใกล้แล้วล่ะบ่ <laughs> โอ้ยเจ้าปลูกบักทั่วหรือปลูกหยังนี่ เออปลูกหญ้าปลูกบักทั่วได้หญ้าพี่น้องเบิ่งปลูกบักทั่วได้หญ้าบ้านนี้ ปลูกบักทั่วได้หญ้าซุมนี่เฮ็ดหยังนี่ ซุมนี่ลินหยัง <laughs> ซุมนี่พากันลินหยังอยู่นี้ โอ้ผู้เจ้าเพิ่นยังบ่มาบ่ ฮะ นี่บ่ผู้เจ้านะ <laughs> ผู้เจ้าเพิ่นบ่นี่ค่ะ โอ้ย หมักถั่ว เบิ่งหมักถั่วคือเป็นอันนี้ หมักถั่วก็ได้ สิได้กินอยู่บ่ล่ะ หยังนี่โมหมักถั่วคือเป็นอันนี้โม โอ้ยปลูกปีใดก็บ่มีนายเศร้าเด้อเศร้าปลูกเด้อ
เช้าปลูกแล้วสิไปกินอยู่ไส
เศร้าปลูกแล้วก็ซื้อกินเอา เฮ็ดได้ได้ซะ ยังเท่านี้บ่เนี่ย ยังเท่านี้บ่ป่ะ บูบีบแพบบีบแพบบักถั่วเพิ่น
บีบแล่ทั้งหมด
ทางนี้ก็แพบบ่
กองไว้นะยังบ่ได้ปลูก
โอ้โหย ว่าสิถ่ายอันมักถั่วงามๆดกๆให้ เบิ่งเบิ่งดู
ดำบักถั่วงามๆดก
<laughs> คือเป็นอันนี้ล่ะ